เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 บริษัท Great Intern Drug จำกัด บริษัทผู้ดูแลสุขภาพชั้นนำของประเทศไทย ผู้จัดจำหน่ายเคมิลชนิดเม็ด ยาลดกรดขับลม 2 คุณสมบัติในเม็ดเดียว ได้จัดปาร์ตี้เอาใจคนสายแซ่บที่มาพร้อมเมนูคู่คนไทยรสจัดจ้าน ในงานแซ่บ 2 in 1 ปาร์ตี้แซ่บกับโจอี้เครมะ และเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกอย่างเป็นทางการ โจอี้ภูวศิษฐ์อนันต์พรสิริ จากผู้ที่มีประสบการณ์ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ จนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ และภายในงานค่ะโจอี้ยังถ่ายภาพร่วมกับผู้โชคดี ที่ได้รับสิทธิพิเศษเข้าร่วมงานแบบใกล้ชิด พร้อมกับโชว์มินิคอนเสิร์ตเพลงดัง ให้แฟนๆได้สนุกสนาน ณ สยามสแควร์ซอย 5 ค่ะ
พรีเซนเตอร์เคมิลเป็นไงบ้างก็โอ้ดีครับดีใจมากแล้วก็เหมือนจากที่บอกครับผมพูดจริง ๆ เลยว่าแบบผมอะมีปัญหาเรื่องช่วงท้องกรดไหลย้อนหรือแบบลมในท้องไม่ดีเพราะเป็นคนกินรสจัด พอวันหนึ่งเราได้เป็นผู้ประสบภัย พี่เดือนผู้จัดการก็เอาเคมิลมาให้ทานตลอดคือข้อดีคือผมไม่ชอบเคี้ยว ผมชอบกลืนเลยก็พอได้เฮ้ยง่ายชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็พอวันหนึ่งมีติดต่อมาว่าเฮ้ยเคมิลสนใจโจอี้เป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหแบบ
รับเลย
ผมคงปีนี้ผมกินเคมิลได้แบบไม่ต้องซื้อเลยอะครับก็เนี่ยที่สิ่งที่ดีใจนะครับก็ดีมากๆแล้วขอบคุณเคมิลที่เห็นเด็กบ้านๆบ้านนอกคนหนึ่งที่ได้เห็นได้ให้โอกาสอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณมากๆครับผม
มันเป็น
เหมาะกับ
เรา
ชาวเราด้วยเหมือนกันนะครับ ชาวเราที่แบบทำงานหนักบางทีดึก ๆ อะไรแบบนี้แบบ ถ่ายงานนู่นนี่นั่น หรือแบบไปนู่นนี่นั่นต่างจังหวัด ผมว่ามันเหมาะมากมีพกไว้สักอันสักซองสองซอง ผมว่าจบชีวิตแบบสบาย
ตอนนี้หนึ่ง item ไอหนึ่ง item ในกระเป๋าของ
หนึ่ง item ในกระเป๋าของผมทานง่ายด้วยครับ ผมนี่คือมันไม่ต้องเคี้ยวอะครับ เอาใส่ปากแล้วก็กินน้ำตาม
ได้เลย
รสชาติกินง่ายครับ ไม่ขม
ไม่ขม
ไม่ขมครับกินง่ายเลยครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องช่วงท้องหรือแบบเป็นกรดเป็นกระเพาะไม่ดีก็ ฝากเครมิลด้วยนะครับ ก็ทานง่ายแล้วก็บรรเทาอาการได้จริงๆ ผมรับรองผมรับประกันว่าผมอะ เป็นจริง ๆ แล้วก็ผมใช้จริงแล้วก็ดีขึ้นมากจริงๆครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติมากๆครับ